ท่านสรชาติครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสรชาติ สุวรรณพรหม วุฒิสมาชิกจากจังหวัดหนองบัวลำพู ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับท่านประธานผู้ตรวจนะครับ เพราะว่าท่านมาเองแล้วก็ ปกติแล้วนั้น นานๆเราจะเห็นท่านตำแหน่งสูงสุดนะครับเข้ามารายงานต่อวุฒิสภาแห่งนี้ซึ่งก็ต้องขอชื่นชมท่าน ท่านไม่ได้ทำหน้าที่เฉพาะเป็นผู้ประธานผู้ตรวจและผู้ตรวจที่ดีเท่านั้นนะครับ ในสมัยอดีตนั้นท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆเนี่ยท่านก็ทำหน้าที่ของท่านมาโดยตลอดอย่างดี ผมไปพบท่านช่วงเสาร์อาทิตย์ท่านก็จะออกไปทำงานเป็นผู้ตรวจอยู่เลยครับหลังจากท่านเกษียณราชการออกมาทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะครับที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นทำรายงานอย่างดีมากนะครับ ผมดูแล้วเป็นเล่มที่น่าอ่านมากแล้วก็น่าเก็บเอาไว้ทำมาทั้ง4บทให้กับมีบทสรุปให้เรียบร้อยที่สุดนะครับ น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีของการทำรายงานต่อวุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎร อีกส่วนหนึ่งก็คือสิ่งที่ต้องชื่นชมท่านก็คือท่านรายงานตามเวลาตามกรอบ ปกติแล้วหน่วยงานอื่นๆนะเขาจะไม่ค่อยรายงานตามกรอบเวลาขนาดนี้ผมเชื่อนะว่านั่นคือสิ่งที่ผม ฝากขอบคุณท่านแล้วก็แสดงความยินดีกับท่านด้วยนะครับ ผมเองต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าดีใจกับท่านครับที่กฎหมายนะครับฉบับใหม่นะครับ ของท่านเนี่ยได้รับการแก้ไขปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น หลายท่านจะบอกว่าท่านไม่มีกระบองเนี่ยผมเชื่อว่าท่านมีกระบองแล้วตอนนี้อย่างน้อยที่สุดพระราชบัญญัติฉบับใหม่ของปี 2560 เนี่ยมาตรา 25 วงเล็บ 1 เนี่ยที่ให้ท่านเรียกหน่วยงานต่างๆเข้ามาไม่มามีบทกำหนดโทษให้ท่านแล้วตอนนี้ในพระราชบัญญัติฉบับใหม่ฉบับนี้นะครับ แน่นอนครับในเริ่มต้นของปี 40 นะครับเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ให้ท่านมีขึ้นมานะครับปี 2550 ก็มีรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งมา ซึ่งตอนนั้นนะครับให้สำนักงานผู้ตรวจกับคณะกรรมการผู้ตรวจนี่แยกจากกันอยู่ แต่วันนี้ผมดีใจที่กฎหมายฉบับใหม่ของปี 60 เนี่ยครับ รวมเอาองค์กรของท่านนะครับซึ่งเป็นสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินกับผู้ว่าการมาอยู่ด้วยกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็เราได้ไปยกเลิกกฎหมายเดิมของปี 52 ทั้งสองฉบับนี้มารวมกัน รวมทั้งประกาศ คณะคสช.รวมทั้งคำสั่งของคณะคสช.ที่เกี่ยวกับเรื่องการผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภา ทำให้ดูแล้วกฎหมายฉบับนี้ ท่านมีความคล่องตัวในการทำงานเพราะรวบรวมมาไว้ใน 60 กว่ามาตราให้กับท่านตรงนี้เนี่ยผมเชื่อใช้เป็นเครื่องมือ แต่อยากจะเห็นเครื่องมือที่ท่านมีอยู่เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานครับท่านประธานครับ หลายท่านที่บอกว่าท่านเป็นไม่มีกระบองไม่ใช่แล้วครับตอนนี้ท่านมีอำนาจหน้าที่นะครับก็ผมเชื่อนะว่ากฎหมายที่ให้มาท่านใหม่ในพระราชบัญญัติปี 60 เนี่ยผมเชื่อนะว่ารวมมา 2-3 ส่วนเข้ามาอยู่ด้วยกันให้อำนาจนะครับของท่านถึงมีทั้ง4หมวดไม่ว่าจะเป็นหมวดสำนักงานหมวดผู้ตรวจการหมวดบทกำหนดโทษและครับหมวดสำนักงานด้วยนั้นเป็นส่วนที่ท่านสามารถใช้อำนาจตามบทบัญญัติตรงนี้อย่างดี มีเพื่อนสมาชิกสวนะครับสอบถามได้ให้ผมถามท่านด้วยครับว่า มีนักร้องที่จะไปร้องพวกสวรุ่นเรานี่แหละอยู่ในสำนักงานท่าน เขาอยากทราบว่ามีกี่เรื่องนักร้องมีกี่คน แล้วก็ท่านพิจารณาแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปถึงขบวนการตรงไหน สวหลายท่านก็อยากจะฟังคำตอบในวันนี้ว่าในเมื่อท่านมาแล้วเนี่ยก็เอาคำตอบเหล่านี้แหละให้เพื่อนสมาชิกวุฒิสภาได้รับทราบว่าเป็นยังไงบ้างที่นักร้องเนี่ยมาร้องเรียนกับท่านอยู่บ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องสวในปัจจุบันของพวกเรานั่นคือสิ่งที่ขออนุญาตกราบเรียนสอบถามกับท่านประธานไปยังประธานผู้ตรวจในวันนี้ขอบคุณครับท่านประธานครับ